เดินออกเดินออก
ผมยิ้มอยู่ทางนั้นว่า ยิ้มไปเฟ้ย ทางนั้นก็อมยิ้มเลยได้เบิ่งเสา
ยังละเมอเลยเบิ่งแล้ว
แล้ว ฝันไปฮอดพุ่นแหละไปฮอดสีแหละสีท่าสีเลย ฝังมาจากประมาณ ฝังมาประมาณนี้อันนี้ก็เอา คานแต่ว่าต้นหนึ่งเท่าไหร่เพิ่นลดให้ 750,000 เนาะ18 ต้นก็เท่าไหร่18 ต้น18 ต้นคูณให้ 750,000 13,500,000 กีบ
ก่อนอื่นหมดน้องก็ขอขอบอกขอบใจพ่อแม่ผู้ใหญ่ ใจบุญหมดทุกท่านที่ช่วยเหลือ พวกลูก กับพวกลูกก็ได้ซื้อเสาซื้อเสาก็มาฮอดจอดถึงแล้วเด้อแล้วก็ขอให้พ่อแม่ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุผู้สุคนจงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้ออายุมั่นขวัญยืนปรารถนาสิ่ง
ไปพี่น้องเห็นเนาะ เปิดภาพมามื้อนี้ก็โอ้ว่าสิเข้าไปสนามบอล เสาก็มาบาดนี่มาส่งโอ้ยเนาะ นัด 11 โมง อ้าว
4 โมง
โพดโพ พี่น้องเอ้ย4 โมงครั้งนี้ ตายแล้ว เข้าทางนี้ไอ้ถอยหน่อยนึงเด้อ ไป
บ่เข้าเขาดิ
เออ
เอาเสาลง
เอาเสาลงก่อนนั่นแหละเพิ่นมาเดี๋ยวดิ ไป อันนั้นไปตูนเอ้ย ขับรถจักรไปครับน้องบองไปจังหน่อย มาพี่ก็ได้กู มายับเข้ามาเนาะ เอาว่ากำลังสิไปเตะบานพี่น้องเนาะ แต่ว่า เสาผัดมา นัดบ่เตียงว่าในคลิปแต่ก่อนน่ะนัดประมาณ 11 โมงบ่ให้ประมาณเที่ยงนะ 11 โมงหรือเที่ยงอันนี้ 4 โมง <laughs> โอ้ยเนาะ กระโพดกระโพ
ขาลาย
พี่น้องเอ้ย จากว่าซ่าวันนี้ก็จะเอาเป็นมื้ออื่นซะดอกค่ำ
ก็หาเฮาที่เนาะ
ตัวหน้าพุ่นเนาะ
เลยพูดแล้ว
โอ้อันนี้คือกันเฮ็ดคือกันอีก สิเอาไว้ใส่เด้หอมๆพี่น้องเอ้ย
สิยากอยู่เด้
ฮะ
ป้าบนนี้นี่
ฮะ
บนนี้
วันนี้เนาะ
หน่อย ว่าจะหน่อยมันสิยากบนสิโจไปสิมา
ฮะ
เขาสิเทิงยากเด้
ไป ลุงบอกเพิ่นนี่เพิ่นกายได้
ไป
ไป ต้องมาเฮี้ยงไว้นี่แหละกันนะ ใครอยู่รถเข็นไว้อยู่ดอก ได้แล้วได้อยู่ เอาทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ กำลังมาสิไปเตะบาน โอ้พี่น้องเอ้ย เอ้า เฮ็ดนั่นเลยบ่ โอ้ โพดโพ ระบบหมุนเลย พี่น้องเอ้ย เจ๊ คือมาคำแท้ บ่เว้าน้ำอีก มีคนเอาขึ้น ก็บ่โทรบอกกันแน่ อันใด รถเอามาจอดพี่ก็ได้จอด ก็บ่ได้ยาวปานใด4 เมตร 5เนาะ เพื่อนน้องบองเพื่อนน้องพ่อจะว่า5 เมตรพุ่นบ่จ๊ะ เบิ่งคักละ มาเทียบเบิ่งนะอันนี้ก็4 เมตร 5มันก็บ่ได้ปานใดเนาะ สะฟังอีก
จากเสาเลย
18
18โอ้ เป็นเทลงแล้ว
จักโมง 3:50 4 โมงหน่อยๆแล้วอยู่ดอก พี่น้องเอ้ย บ่มีติไม้ห้องเสา จ่อพอเดี๋ยวเด้อแป๊บนึงเด้อ จังว่า มาแล้วมาแล้ว
บ้านเลยอ่ะ บ้านเลยอ่ะ
โอ้ยตกหนักเลยเว้ยเอาไปขวด
เบิ่งแต่เสาบักใหญ่เสาบักกล้วย
โก้ไว้ป่ะเนี่ย
มา โอ้สบายดี โดยมาได้บัดนี้เด้อ ไปเบิ่งดู สำรวจเบิ่งมาเบิ่งชาวบ้านน้องมาได้เด้อบองเอ้ยเบิ่งดูนี่ มาลูบมาค้ำเบิ่ง <laughs> เอ้าตัดกล้วยแล้วตู้แม่บาดนี่ ไม่ลักหัวบ่มีบ่
โอ้ยใกล้ ไหนนะก็โต ไอ้แล้วก็โตบ่า
<laughs> ตัดปลายมันก่อน โอ้ยไปรุ่นใจฮ้อน
มันดับ
ห้องทั้งเทิงใช่ตูนเอ้ย
โอ้นะหัว
เอาทั้งบ้านก็สิมาแข่งเสาก็มาพี่น้อง
เนาะ สิแข่งเนาะ
ฮะ
นัดกันจะโมง
3 โมง
อันนี้เลย
ฮะ
อันนี้
11 โมง 11 โมง จากความชีวา นับ11 โมงเลย
ตอนนี้11 โมงเลย
ในคลิปอันนี้เฮาก็เว้าอยู่ เงินค้ำมาหรือบ่ ในโทรศัพท์โอเค ง่ายอยู่ใช่เงินสดบ่มี บ่มี
เงินสดกัน
โอนเอาก็ได้โอ้ยฮะโอ้ยฮะ
พอ เข็นเข้า พอเอาลง
จะได้มีเงินสดนะเขาจะเตรียมไว้นะอย่าให้มันว่องไวเงินโอนให้ไวแหละ ตัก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 
โอกาไว้เงินสดยันเบิด
<laughs> ไว้ใจเจ้าของวะ
เลย เห็นหน้าเลยเห็นหน้าแล้วเฮ้ย
เอ้ยพี่น้องนี่เนาะ เอ้ยเนาะผู้ท่ากระทาบาท
มีบ่ตอนนี้แบบ ไปจ่ายก่อนแล้วก็น้องสมุนให้
เงินหยังเงินสดนะ
เงินโอน
เงินโอน
เลย
เงินโอนยังบ่มีบ่ของน้องกันด้วยว่าได้
มีเงินโอนอยู่เรือนโทรศัพท์
ไปเอาไปเอา ไปเอารถบ่เป็นหยัง
เอารถเอารถ
เออ
18 บ่
หืม
18
18 ต้น คือเขาเว้ากันนั่นแหละ
พอแล้วเว้ยเลย เอาลง
ไว้รถไปพูดนั่นไว้ก่อนเลย เอาลงเอาลง เดินออกเดินออก เดินออกเดินออก เดินออก
เราพื้นที่
เดินออก พอพอเอาไว้นั่นนี่ไว้ขึ้น ลงลง
ผมยิ้มอยู่ทางไหนว่า ยิ้มไปเป้ย เป็นวันที่ฉันมีความสุขที่สุดนะบอก <laughs> ฝันก็จะเป็นจริงแล้ว
เศร้ามากเนี่ย
จังไดกัน บ่รอดเสามากเลย ไม่รอดแน่นอน เอาเทอละซองละซองไว้อยู่ เจออีกเลย โมเมนต์บอกคนใหม่เนาะ ขายผ้าห่ม ผ้าห่มแพรปกเลย
เลยนะ
เอาพี่น้องเอ้ย
นี่เนาะครับเนาะ
คักอยู่ มันก็ไหวพอ ฝันก็จะเป็นจริงแล้ว เบาตูน อันนั้นท่านนั้นก็อมยิ้มเลยได้เบิ่งเสา
ผมยังละเมอเลยเบิ่งแล้ว
แล้ว ฝันไปฮอดพุ่นแหละไปฮอดสีแหละสีท่าสีเลย
ดีเลย นอนสีเลย
โอ้ใจเลย โอ้ยนั่นไงปกติแล้วเนาะ เป็นหลังเลขเนาะตุนเนาะ
เลย
เป็นบ้านหลังเลขพี่น้องเลย เอาบ่ เปลี่ยนกันตบหน้ากันเบิ่งยังว่าเป็นฟันยังว่าฟันนะแน่เอายืนใกล้มีย่าแท้น่ะบ้อง โอ้ย
ธรรมดา ธรรมดา
กันเองกันเอง
แม่นกันเอง
โอ้
สนิทเนี่ยสนิท
เนาะ ได้เรื่องพี่น้องเอ้ย ฮะ เป็นยัง เป็นวิน เอากิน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 จ้ะ พักก่อน ไปยันว่าน้องเมฆจะกินน้ำกินชม กิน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 
เอาเลยป่ะ
เอาเลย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 
อันนี้ได้มันเป็นเลย
นั่นมันเป็น
บังเอาบ่
บุกินยังกิมนะตอนนี้นี่นะตอนนี้ ไม่กินอะไรก็อยู่ได้
ดวงเว้ย
รับตาแล้ว
ยอมเลยเอาน้ำบ่ได้
กินลายแลนมาได้เด้อ
ฮะ
อย่าเด้อ
ยังมาบ่ครบอยู่หัน ทักไปใช้
ทีมเข้าบ่
ทีมเฮา เขาเอาครบหมดแล้ว
นี่แหละ
โอ้ยบ่ไปแล้ว เมื่อกี้นี่ยังมุ้ยไฟมาเลย เบาฝนเบายังไงมุ้ยไฟมา มุ้ยไฟมา นี่แต่บ่เจ็บผู้เดียว ที่เป็นตลอดอยู่ว่ะ
โอ้ ออกหมดเลยแหละ
พี่น้องมา เอาเสาลงก่อนแล้วไปเตะบานต่อบาน
เดียวเลย
มียากับลูกไผ่แบบเดียวกันเลย พี่น้องเอ้ย มียาก็จับผ้าบ่ปล่อยเลย บ้านหลังแรกของลูกชาย ลูกชายค่ำลูกชายคูณ ลูกชายเทวดา
เทพได้
ใหญ่บ่ไม่เท่า รถนายใหญ่ จะเบิ่งรถบ่นี่จะบ่ได้เบิ่งเสาบ่โอ้ย แล้วเบิ่งรถนี่มันคักเรามันใหญ่ ก็ คิดว่าเจ้าเบิ่งเสาซะดอก แล้วเบิ่งรถมันคักนั่นละสิว่าแหละมันยกลงยกลง พี่น้องเอ้ย มา เอ้ยย่าสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ใช้สิ่งนี้พี่น้องเอ้ย
จวดจวด
ยิ่งสับเนาะ
จวดเนี่ยจังหน่อย งามอยู่เสาแล้วก็โอเคอยู่ตูน โอเค
ไว้เขาเห็น
ว่าเป็นหยังบ่ได้เฮาก็โอบอยู่ แต่ว่ามันก็บ่มีผลหยังดอกอันนี้ขี้ไล่ได้งามไปแล้วเฮาก็โบกโอบคือเก่านะ ดีบุรีเอาแบบนี้ช่ำคักกว่า เวลาสาบน้ำติดเด้กินเกี้ยงมื้อนี้มันบ่อยากติด
แต่อันนี้มันอยู่ขี้ดินเลย
แม่น ผู้หูคานมันสูงอยู่คักอยู่ พอดีงามนะ ฝังมาจากประมาณ ฝังมาประมาณนี้อันนี้ก็เอา คาน
ดินเก่า
นี่ขุดประมาณนี้
ดินเก่า โอเค
โอเค โยนทิมเลย
เด็กหน่อยระวัง อย่าเข้ามายินนี่เลย
ได้อยู่ดอกแข็งแห้งอยู่ โอเคโอเค เรียบร้อยเรียบร้อยบานนี่ ค่อยๆผู้บ่าว ไปรุ่นใจฮอด วัยรุ่นสายจวด ได้จะคันเนาะ ไว้เป็นยกกาแฟ
บางคนคือยกสิ ยกกาแฟ
ผู้กาแฟอยู่กลางชวนผู้ยอดมาเลย
ต้องแบกก่อน
ต้องแบก โอเค มา เอาบินมาแน่ ผู้เบา บิน
แมวบ่ได้จับบิน
เอ้า
บ่ได้ให้บินเขา
บ่ให้บินคือ
แมวบ่ได้ให้บิน
เอ้า มันได้สิได้ขายของบ่มีบิน
ได้เงินได้ป่ะเนี่ย
เงินแล้วไว้ก่อนบ่เงิน ได้จะเอาบ่ เฮ้ย แหงเฝ้าแหงเฮ็ดใส่ เมื่อยเด้ ไปจ่ายอยู่ห้านได้บ่ จ่ายอยู่ห้านก็ได้เนาะ เพราะว่ามันอยากได้บินหั่นนะ หวานปาก <laughs> 15 18 ต้น ไปจ่ายอยู่ห้านก็ได้
เด้อ
เอาจันพี่น้องเอ้ย
ใส่กันแล้ว
เพราะว่าเฮาก็อยากได้เฮาอยากได้เก็บไว้หั่นนะ
โดยแม่น
แต่ก็ฮู้จักอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นสาเหตุเพิ่นบ่ยากก็เพิ่นก็ฮู้จักทั้งแต่เฮานะทีมงานแต่เฮาซื้อนำเพิ่นตลอดเนาะ
ได้
ก็มีแต่ว่าต้นหนึ่งเท่าใดเพิ่นลดให้ 750,000 เนาะ
750,000
18 ต้นก็เท่าไหร่18 ต้น18 ต้นคูณให้ 750,000 13,500,000 กีบ
3 ล้าน
13,500,000 กีบพี่น้องเอ้ยเอา มายืนใกล้ๆกันแน่เอ้ย เป็นได้ไหนเนาะเนาะ ยิ้มเป็นแป้นอยู่บ่ฮุบเลยแขวแหงในฮุบแน่ <laughs> ดีใจบ่น้อง
โดยดีใจ
คือสิใกล้เข้ามาแล้วบัดนี้เนาะ ความฝันใกล้เข้ามาแล้วเนาะ ตะกี้เห็นถมดิน
โดย
เสามาแล้ว พอดีแล้วเฮาก็นั่งก็สร้างบล็อกมานำอีก
สั่งบอกเลยบ่
แม่สร้างบล็อกแล้วก็พอดีจ่ายบัดเดียวก็ พับบัดเดียวเลย
แต่ เบานุ่ง สั่งบอกเลย
โทรสั่งก็ได้บ่อื่นเอามาอีก เอาบล็อกมา 1,500 ก่อน
แรง
แม่จะต่อบ่
เอามาไว้ก่อนได้บ่มันบ่มีไว้
เป็นหยังบล็อก500นี่จำ
ไปบนนี้
อยากจะเอาเขาดินเขายัง
บ่ยากดอก ไปในหิมทางก็ได้ พี่น้องเอ้ย
มีแต่ตอนแรกที่ ซาไหน
ดีใจน้ำเด้อน้องเด้อ เนาะมีแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็นั่นแหละผู้ใหญ่ใจบุญก็มีหลายท่านทั้งอันนั้นแหละให้น้องขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณทั้งผู้ใหญ่เพิ่นแน่
โดย
เนาะ นี่บาทนี่พี่น้องเอ้ยเนาะของแท้ของจริง ดีใจของจริงพี่น้องเอ้ย จื้อบ่
อืม
จื้อบ่ผู้ใหญ่เพิ่นบ่เอาซ้ำที่ นั่นก็ได้เพอจะมี
มันมี เอ่ยนามแน่บ่เอ่ยนามแน่
โอเคเอาเว้าร่วมก็ได้
เอาเว้ารวมเลย
ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านที่ซอยทั้งน้องสองคนก็ได้ เว้ารถเนาะนบมือขอบมกขอบใจเพิ่นเด้อ
โดย
เอา
<coughs> ก่อนอื่นหมดน้องก็ขอขอบอกขอบใจพ่อแม่ผู้ใหญ่ ใจบุญหมดทุกท่านที่ช่วยเหลือ พวกลูก ก็พวกลูกก็ได้ซื้อเสาซื้อเสาก็มาฮอดจอดถึงแล้วเด้อแล้วก็ขอให้พ่อแม่ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุผู้สุคนจงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้ออายุมั่นขวัญยืนปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมการปรารถนา นอนก็ขอให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนย่างแกงแขนก็ขอให้ได้เงินล้านย่างเลาะกลางบ้านก็ขอให้เป็นมหาเศรษฐีเด้อพ่อเด้อแม่เด้อ
โดยสาธุ
สาธุ
ให้ไม่ให้ประตูนตูนเลย ขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นนี่
ตื่นเต้นเด้เนาะ <laughs> ขนาดในคลิปเจ้าของยังตื่นเต้นในคลิปไอเตียงยังตื่นเต้นแฮงเลย
โอ้
<laughs> อีหลี
ย
อีหลี
กันเองกันเอง
เด้อ
ง่ายๆเอา
เด้อ จะได้ก็ขอขอบอกขอบใจหลายเด้อทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะที่ เมตตาสงสารพวกลูกแล้วก็ โอนเงินมาให้พวกลูกเพื่อได้ซื้อได้สมทบ อุปกรณ์การเฮ็ดเฮือนแล้วก็ได้ถมดินจะได้ก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญและ FC ทุกท่านจงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเฮ็ดหยังก็ขอให้ก้าวหน้าเรื่อยๆ ให้มาเท่านี้ได้กลับเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อพ่อเด้อแม่เด้อ
สาธุ
สาธุ
ดีใจน้ำเด้อน้องทั้งสองเด้อ
เด้อ เด้อขอบใจอ้าย
ความฝันใกล้เข้ามาแล
เด้อ้
วดีใจน้ำดีใจน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
เด้อ
เอาเดี๋ยวเขาสั่งเสามาไว้แล้วเดี๋ยวพังเบิ่งบืนนี่สั่งบล็อกมาไว้อีก
เด้อ
เพราะว่าสิได้เตรียมเขาสิได้จ้อนเขาจ้อนเขาแล้วเขาสิฮู้ว่าเงินเหลือเท่าไหร่
เด้อ
เหลือเท่าไหร่เขาสิไปคุยกับช่างอีกอันนั้นมันเงินถมดินเพราะมันเหลือเท่าไหร่นะเขาต้องสั่งมาไว้จังฮู้บ่สั่งมันก็บ่ฮู้
เด้อ เด้อเด้อ เด้อเด้อ เด้อ
ไปซะ <laughs> ไปเดินบานต่อพี่น้องไอ้เพิ่นถ่าอยู่เนาะโอ้ไป
ไป
ตัดภาพไปพุ่นบาดนี้